อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับผม อาจาก WOW Channel ช่อง YouTube นะครับเผอิญวันนี้มารับออเดอร์นะครับร้านบัตเตอร์นะครับ เรามีสวนหย่อมนะ เออสวนหย่อมก็ทำดูดีมากเลยน่านั่งอ่ะขนาดเป็นเล็กๆกระทัดรัดดีนะครับแต่ว่า ต้นมงต้นไม้นี่แบบเออเขียวชอุ่มรอบๆตัวเลยนะ ดูแล้วกัน เห็นไหม อันนี้เป็นแนวได้นะเป็นแนวสำหรับคนที่ชอบอยากจัดแบบมีพื้นที่เล็กๆนะครับ แล้วก็จัดเนี่ยมีอย่างเงี้ย ดูนะ ตรงนี้เขาก็มีปลาด้วยนะ ที่ตัดทองนะครับ แล้วข้างหลังผมเป็นเฟิร์นค่าเหลืองเลยเนาะ แต่ข้าเหลืองใหญ่ๆเลยเนาะก็ดูกัน โอเคข้างหลังก็มีอีกนะ เขียวๆอีกนะครับ แต่ผมว่าเออมานั่งตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นบริเวณที่แบบ ประมาณผมว่าประมาณสัก ผมว่าประมาณสามคูณสามเมตรแล้วกัน สามหรือสี่เมตรได้ป่ะแต่เฉพาะแค่ตรงนี้นะ นะครับว่าเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออเนาะโอเค อืม ก็มีต้นไม้นี่มี bird paradise นะ นะครับตรงนี้นะครับ เออสวยดีบรรยากาศร่มรื่นนะครับถ้าผมว่าเป็นไอเดียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่เล็กๆแล้วก็ อยากจะ จัดสวนนะครับอันนี้เหมาะเลยนะชมกันนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับถ้าผ่านมาเจออะไรแปลกๆหรือสวยๆก็จะ มาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ